สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะมาชวนทำเอี๊ยมนะคะ แบบง่ายๆกันเนาะเอี๊ยมตัวนี้นะคะแม่นวยจะใช้เป็นผ้าสโลกนะคะ เอาที่เรามีนะคะ หรือผ้าขาวม้าก็ได้เนาะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แม่นวยก็ได้ตัดผ้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะเวลาเราตัดนะคะ เราจะพับผ้านะคะ เราหันทางถูกกับทางถูกเนาะประกบเข้าหากัน อันนี้จะเป็นแผ่นเดียวนะคะ จะเป็นแผ่นเดียวกันเลย เราจะมาประกบนะคะ เนี่ยพับแบบในลักษณะนี้นะคะ พับครึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาแบบที่เราได้อะเนาะมาวางทาบ ตรงนี้จะเป็นรอยพับนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นรอยพับเนาะ ฝั่งนี้ เดี๋ยว เราจะวางในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ตัดตาม แบบเลยค่ะ พอตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบในลักษณะนี้เนาะ กางออกมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเย็บผ้านะคะ ก็จะเย็บเก็บด้านข้างกันก่อนเลยเนาะ จะเย็บเก็บด้านข้างนะคะ เย็บนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลยเนาะ ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะเก็บตรงนี้อีกหนึ่งชิ้นก็ได้ ตัวนี้นะ เดี๋ยวแม่นวยจะเอาให้ดูนะคะ ตัวเนี้ยความกว้างของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ4เซนติเมตรเนาะ แล้วก็พับอยู่ที่ประมาณ1ถึง 1.5 ก็ได้เนาะ เราจะมาวางทับแล้วก็เย็บไปเลยนะคะ เดี๋ยวหันอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้จะมาเย็บช่วงด้านข้างก่อน ถ้าใครไม่ทำแบบนี้ก็ได้เนาะ เราจะมาพับเย็บด้านข้างเลยก็ได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแม่นวยจะเย็บในลักษณะนี้ก่อนเนาะ ด้านข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จะทำในลักษณะเดียวกันค่ะ วางลงไปเลยนะคะ ตรงนี้ เราจะพับเข้ามาด้านในนะคะ พับเข้ามาด้านในเนาะ อยู่ที่ประมาณ 0.5 หรือไม่ก็1เซนติเมตรก็ได้เนาะ วางลงไปนะคะ ทาบ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เย็บได้เลยค่ะ แล้วก็พับเข้าไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 0.5 นะคะ เย็บเลยออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้เนาะทีนี้นะคะจะพับกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้เสร็จแล้วเราจะพับ แบบนี้นะ เดี๋ยวนี้นะคะเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้กลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะเราก็จะพับตรงนี้ดึงไปนะคะให้ตึง เสร็จแล้วแล้วเราก็จะมาดึงนะคะช่วงนี้ให้ตึงเหมือนกันเนาะแล้วก็จะพับ ตรงเนี้ย เห็นปะตรงนี้นะคะ ในลักษณะนี้แล้วตรงนี้เราก็จะพับ ทับลงมาเนี่ยตรงที่รีดพับไว้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวก่อน แบบนี้แล้วก็พับครึ่งนะคะ ให้ริมผ้าน่ะให้อยู่ในระดับเนี้ย แบบนี้นะคะเนี่ย ก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะเวลาเราพับเสร็จแล้วเราก็จะมาปักเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ จะทำแบบนี้ก็ได้เนี่ย พับนะคะทับลงไป ให้เขาอยู่ระหว่างเส้นน่ะเนาะตรงเนี้ยจะได้สวยงามนะคะ จะทำในแบบเดียวกันเลยนะคะทั้งสองฝั่งเนาะจะทำเหมือนกันนะคะแบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าผ้าที่เรามาวางเนี่ย ถ้าเขาไม่สุดนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตรงนี้จะมาพับเย็บด้านข้างอยู่แล้วเนาะก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะทีนี้ก็เย็บได้เลยค่ะ เอาแล้วแต่ที่เราถนัดนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแม่นวยจะวางลงไปก่อนนะคะ วางทาบลงไปเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บไปเลย นี่ก็ย้ำ ก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะจะทำในแบบเดียวกันเลยเนาะอีกฝั่งนึงเนี่ย ฝั่งเนี้ยก็จะทำเหมือนกันนะ เย็บนะคะ ตรงนี้เนาะ เราจะเย็บง่ายๆเลยนะคะ ช่วงนี้จะ พับแล้วก็เก็บเอา พับม้วนอะ พับตรงนี้นะคะ เข้ามานะคะ อยู่ที่ประมาณ1 เซนติเมตรหรือไม่ 0.7 เซนติเมตรก็ได้ แล้วเราก็จะพับทบอีกทีหนึ่งนะคะ ม้วนทับอย่างนี้นะ วางทับลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเย็บด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเย็บด้านข้างนะคะ ตรงนี้เนาะด้าน ก็จะม้วนพับเอาก็ได้นะคะ ถ้าอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีจักรโค้งนะคะ เดี๋ยวแม่นวยจะม้วนแล้วก็ เย็บเลย พับเข้ามานะคะ อยู่ที่ 0.5 เนาะแล้วก็จะพับอีกทีหนึ่งนะคะ1 เซนติเมตร จะทำในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะจนรอบเลย ก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้ง4ฝั่งเลยเนาะจะเย็บในลักษณะเดียวกันเลยนะคะจนรอบเนาะ อ่ะทีนี้นะคะจะมาใส่กระเป๋ากันนะคะตรงที่เราเลือกเอาเลยนะคะว่าเราจะใส่กระเป๋าในช่วงไหนเนาะ กระเป๋านะคะเราจะมาติดกระเป๋ากันค่ะ ตรงนี้จะเป็นช่วงเอวเนาะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเอวนะคะเดี๋ยวแม่นวยจะให้เขาวางต่ำลงมาเนาะอยู่ที่ประมาณเนี้ยห่างจากตรงนี้ลงมานะคะอยู่ที่10เซนติเมตรเนาะ อยู่ที่10เซนติเมตร ก็จะติด แบบนี้ค่ะตรงนี้นะคะแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะว่าเราอยากได้กระเป๋า ขนาดไหนนะ ติดเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะกระเป๋านะคะก็จะอยู่ตรงกลางนะคะมีทั้งหมด2ช่องเนาะตรงนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะต่อมานะคะก็จะมา ติดสายนะคะไว้สำหรับมัดเนาะแล้วก็คล้องคอนะคะ อันนี้นะคะเป็นสายคล้องคอนะคะอันนี้แม่นวยได้รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะหรือถ้าใครไม่รีดแบบนี้ก็ได้เนาะเย็บแล้วเราก็พลิกกลับเอาก็ได้ ตัวนี้นะคะ อันนี้เห็นไหม ความยาวนะคะก็จะอยู่ที่6เซนติเมตรค่ะ จะมาพับครึ่งแล้วก็พับด้านข้างเข้ามานะคะ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางแบบนี้แล้วก็พับอีกทีหนึ่งนะคะให้กบ แบบนี้นะคะแล้วก็เย็บปิดทั้งสองข้างค่ะ ต่อมานะคะก็จะมาใส่สายคล้องคอนะคะตรงนี้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแบบง่ายๆเลยนะคะตรงนี้ จับโค้ง อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะด้านที่จะโชว์นะคะก็จะเย็บด้านในนะคะฝั่งนี้เนาะ จับ ปลายนะคะ ให้วางให้เสมอตรงนี้เลยค่ะเข้ามานะคะอยู่ที่ประมาณ1นิ้วเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเอี้ยมแบบง่ายๆนะคะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ